สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปแล้วนะครับกับนัดสำคัญอีกหนึ่งแมตช์โปแลนด์เบลเยียมนะครับ หลายคนก็รอดูเลยคู่นี้ เพราะว่าส่งผลต่อสาวไทยของเรานะครับ ที่จะยังคงพอมีโอกาสเข้า 8 ทีมสุดท้ายหรือเปล่า ผลปรากฏว่าเบลเยียมทำได้ครับ สามารถชนะโปแลนด์ไปสุดมัน 3-2 เซตนะครับทำให้ล่าสุดไทยยังคงได้อันดับที่ 7 นะครับ มี 12 แต้ม และโปแลนด์อันดับที่ 8 11 แต้ม ดูแล้วไทยยังคงมีความหวังนะครับ มีโอกาสมากๆเลยครับ ในการเข้ารอบสุดท้าย VNL รอบ 8 ทีมนะครับ ดังนั้นหลังจากนี้สาวไทยก็ต้องเอาชนะนัดที่เหลือให้ได้มากที่สุดนะครับ เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือโค้ชจัดหนักจัดเต็มกันอยู่แล้วครับ เอาชนะให้ได้มากที่สุด แล้วโอกาสการเข้ารอบสูงมากนะครับ เพราะตอนนี้เราได้เปรียบในเรื่องของแต้มแล้ว สู้ๆนะครับสาวไทย